อติอโนทิโสภรณาเมตาเจโตวิมมติอติโอทิโสภรณาเมตาเจโตวิมมติอติทิสาภรณาเมตาเจโต नो अति सो भरणा मेता तो कति हाकारे हि ओ अति सो भेता ते कति हाकारे हि सफरना จะหาการหิอโนทิโสภรณาเมตตเจโตวิโมตีสัตตหาการิโอทิโสภรนาเมตตเจโตวิโมตีธาสห ปังจากาเรหิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตวิโมติสัพเพสัตว์เวราภยาปชาเนิคาสุขีอัตานังปะริหารันตัวสัพเพปานาเวราภยา คาสุขีอัตนาปรรหารันตัวสัพเพภูตาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตนาปรรหารันตัวสับเพบุคาลาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตนาปรรหารันตัว ภาวะปริยาปันาเวราพยาปชานีคาสุขีอตนาปริหารตัวอิเมหิปัญจะหากาเรหิอนุทิโสภรนาเนตาเจตุวิมุ สีสพาอิทิโยอเวราพยาปชเนคาสุขีอัตนาปริหารตัวสัพเพปุริสาเวราพยาปชเนีคาสุขีอัตนาปริหารันตัวสัพเพอริยา ปัชชะนิคาสุขีอัตนาปรเรารันตัวสัพเพอนาริยาเวราพยาปัชชะนิคาสุขีอัตนาปะเรหารันตัวสัพเพเทวาเวราพยาปัชชะนิคาสุขีอัตนาปะเรหาร สาวิราพยาปชาเนีคาสุขีอัตนาปริหารัตัวสัพเพวินิปาติกาเวราพยาปชาเนียคาสุขีอัตนาปริหารตัวอิเมหิสาตหากาเริโอทิโส ตเมหิทาสหการหิติสาพรณาเมตาเจโตวิโมติสัพเพปุราติมายาทิสายาสตาเวราภยญาปชาเนคสุขีอัตนาปริหารันต สัวสาเพปัจฉิมายาติสายาสาตตาเวราภยาปัจฉานีคาสุขีอัตนงปริหารัตัวสัาเพอุตรายาติสายาสาตตาเวราภยยาปัจฉานีคา ขีอาตนาปริหารัตัวสับเพีทากินายทิศายสัตตาเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนาปริหารตัวสับเพปุราทิมายานุทิศายสัตตาเวราพยาปชานิคา สุขีัตานังปริหารตัวสัพเพปจิมาญานุทิศายาสัตตาเวราพยาปชเนีคาสุขีอัตานังปริหารตัวสัพเพอุตรายญอนุทิศายาสัตตาเวราพยาปชเนีคา สุขีอาตนาปริหารันตัวสัพเพทักินายอนุทิสัยยาสัตตาเวราภยาปัจชะนิคาสุขีอัตนาปริหารันตัวสัพเพเหติมายาทิสัยยาสัตตาเวราภยา ปัจจานิคาสขีอัตนาปริหารตัวสัพเพอุปริมายาทิสายาสตาเวราพยาปัจจานิคาสขีอัตนาปริหารตัต ति सय परनामेता चेतो विमो दे